สวัสดีแฟนเพจและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูทรง Mullet กันนะครับ หลายคนนะครับถามเข้ามาว่าในลักษณะของการเชื่อมด้านข้างนั้นเชื่อมยังไงนะครับ ระหว่างที่ตัดเป็นฐานด้านในอยู่นะครับ ทรงนี้ถ้าเป็นช่างเก่าแล้วนะครับ ก็จะมีความชินและความชำนาญ ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าการทำงานด้วยกรรไกรหรือว่าการทำงานด้วยปัตตาเลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดผมเนี่ยนะครับไม่มีถูกและไม่มีผิดนะครับ อยู่กับวิธีการของแต่ละคนว่าจะชำนาญแบบไหนมากกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำช่างใหม่หรือช่างมือใหม่นั่นเองนะครับด้วยวิธีการทำงานอย่างระมัดระวังนะครับนี้นะครับสำหรับพี่ช่างใหม่นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้กรรไกรฟันปลาในการเชื่อมนะครับส่วน layer ของการขึ้นทรงนะครับจำง่ายๆเลยนะครับว่าครึ่งใบหูนะครับจากนั้นใช้ layer ในส่วนของด้านหน้าที่ขึ้นด้วยฟันรองแล้วนะครับเป็นเกณฑ์และ guideline เพื่อเชื่อมต่อไปในช่วงของหลังใบหู ให้นวลกลืนและเชื่อมกันในลักษณะของการใช้กรรไกรฟันปลาย้ำไปเรื่อยๆนะครับเกณฑ์ guideline ส่วนที่ยาวของผมด้านหลังก็จะถูกตัดให้เชื่อมกับบริเวณผมด้านหน้าที่ทำการขึ้นทรงไว้แล้ว ส่วนช่างเก่าที่ชินและชำนาญในเรื่องของอุปกรณ์นั้น ก็อาจจะใช้หวีซอยควบคู่กับปัตตาเลี่ยนทำงานตรงนี้ได้เลยนะครับทำไมผมถึงแนะนำพี่ช่างใหม่ใช้กรรไกรฟันทำงานก่อน แน่นอนครับการใช้ปัตตาเลี่ยนการตัดนั้นถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะถูกตัดออกไปทั้งหมดเลย แต่การใช้กรรไกรฟันปลาเพื่อลดระดับความยาวลงไปเรื่อยๆนั้นอย่างน้อยตัวพี่ช่างเองก็จะเห็นว่าการทำงานในแต่ละจุดนั้นความสว่างหรือความนวลกลืนก็จะถูกมองเห็นไปเรื่อยๆได้อย่างช้าๆต่อจากการลดระดับความยาวของกรรไกรฟันปลาต่อมาเราก็จะใช้ตัวกันขอบแต่งเล็มและขูดเส้นผมในความยาวที่เกินออกไปด้วยครับแนะนำขั้นตอนและวิธีการกันอีกหนึ่งเทคนิคสำหรับทรง Mullet นั้นจากบริเวณบนใบหูให้กันตามเส้นผมลงไปด้านล่างบริเวณ Mullet ได้เลยนะครับถ้าเรากันสวนตามเส้นผมความยาวของจุดนั้นๆจะออกไปเยอะมากเลยครับส่วนน้องนายแบบในคลิปวิดีโอนี้เพิ่งไว้ทรง Mullet ครั้งแรกองค์ประกอบโดยรวมของส่วนรากไทรนั้นผมน้องจะมีขวัญอยู่บริเวณท้ายทอยเป็นอย่างมากอาจจะต้องเลี้ยงไว้อีกสักหนึ่งรอบถึงจะซอยให้เข้าทรงได้อย่างสวยงามครับสุดท้ายนี้อย่างที่บอกนะครับการตัดผมไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีตายตัวขึ้นอยู่กับขั้นตอนและวิธีการทำงานที่ถนัดของแต่ละบุคคลถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ